สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว ใส่หน่อย มาแต่เช้าเลยพ่อใหญ่พริก ออกมาแต่เช้าทำความสะอาด แม่หางดีกับอาดีอาการดีขึ้นบ่เป็นหยังค่ะ ทายก็เป็นก้อนแล้ว ขอบคุณหลายๆแม่ๆเดี๋ยว ของแสบไปให้ลูกชายก่อน เอาครับก่อนครับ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  เออ ไปกินของแสบครับผม ตื่นขึ้นมาได้กินของอร่อยๆเลยครับนี่ก็บ่บ่เช้าปานใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า คือสิแดดแห้งอยู่มื้อนี้บ่มีขี้ฝ้าจักหน่อย กินน้ำกันกินน้ำกัน กินน้ำกันครับ กินน้ำกัน สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะคะ ฝนตกมากอะ โอ้โห ฝนตกมากกัน ดีอยู่ เย็นดีสบายดีค่ะ ถอย แม่ปะปะก่อน ปะปะ วิ่ง ปะ ปะ เอา ครับก่อนเร็ว ครับก่อนครับ ครับก่อน ครับ ครับก่อน ดังๆ นั่นนะ อีกก่อน อ่า อาการดีขึ้น แม่แม่หางดีเพิ่นก็เป็นก้อน ก้อนแล้ว ก้อนคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นปนดำๆอยู่จักหน่อย อืม พาลูกชายออกมา สูดอากาศบริสุทธิ์ หันหลังใส่เฮาแล้ว หมดของกินก็หมดความหมายแล้วคน <laughs> บ่ได้สนแล้ว อ้าวกินนมก่อนกินนมก่อน เพิ่มพลัง เพิ่มพลังก่อนครับผม อากาศปลอดโปร่งแจ่มใสอ๋อ เขาเต้าแล้ว เขาเต้า เขาเต้ากันไป เดี๋ยวก็ออกอีกนั่น นั่น ข้าวเดียวบ่ได้กินโดน กินนม บ่เคยกินโดนจักเที่ย บ่เคยดูดโดน อืม เป็นบ่าวแล้วยังดูดเต้าอยู่เนาะ ตบตบตุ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 บพุ่นดูดเข้าไป มีแห้งครับ มีแห้ง แซ่บครับ แซ่บ กินแซ่บ กินนัว <laughs> อร่อยครับผม อืมแปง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 ครับ แปงแปงอืม อืมโอ้ยเนาะสุคน เบิ่งแหน่เป็นหลุมบักใหญ่อีกแล้ว อืมน้อยๆก็ได้เนาะ ขุดได้ขุดดีขุดหลุม อืมแปงแปงครับ แปงแปง <laughs> เสียงหยัง ตื่นหยัง โอ้ โอ้เห็นรถสิบล้อเข้ามา โอ้ย หูพึ่งเลย หูพึ่งเลย อ้า อืม เออ แปงปีแปง แปงปีแปงครับผม อืม สินอนเว้นบ่มื้อนี้ ฮะ หลายแต่บ่นอนเด้เพิ่นนี่ อุ้ย โอ้ย โอ้ย เออ จกเข้าไปเป็นหลุมแห้งอีกแล้ว ว่าไว้ให้นอนเล่นนั่งเล่นไว้นี่ ยับ พุ่นน่ะ เดี๋ยวสิพาเขาไปป่าไปหาเก็บเห็ดก่อน ไปบ่
Nope.
มันเห็ดเริ่มสิออกแล้วบ่ อืม พาเขาป่าไปหาเก็บเห็ด โอ้ย ตอนนี้ก็มีดอกกระเจียวเนาะ ดอกกระเจียวกับอีหลอก กระเจียว ดอกอีหลอก ขอบคุณหลายๆแม่ๆ เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนครับ การรับชมคลิปต่อไป แม่ชีก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ